ฉันก็เลยตัดอัดใหม่นะคะดูแบบทำไมชีวิตคนเราเกิดมาต้องลำบากขนาดนี้วะแก เฮ้ย ดูดิเราก็ไม่มีใครปิดปากบ่นเลยอะทุกคนยอมรับชะตากรรมอะคือแบบมึงปิดสะพานทำไมมึงไม่บอกกูวะ แล้วดูเด็ แบบทุกคนก็ต้องทำแล้วแบบเหมือนเป็นเรื่องปกติแบบเฮ้ย นี่มันไตรกีฬาอะไรหรือเปล่าวะแก คือถ้าแกไม่ทำแบบนี้ใช่ป่ะแกก็ต้องเสี่ยงตายข้ามถนน8 เลนอะคือตายแล้วพรบขาด
เชื่อมะ ชมมีร่องอกได้ใน 6 5 4 3 2 1 อุ้ยตาย มันชิดมากเลยอะค่ะพี่ 6 วิ ลองสิ โมเดิร์นวีจากซาบีน่า
We are so, we are so.
อ๋อนะคะ
5 4 3
นี่นะคะก็ยังคงมี ค่ะและภายใต้การควบ
5 4
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรื่อยๆค่ะ ค่ะที่หาดป่า ค่ะ เป็น และทั้งหมดนี้นะคะหาดป่าตองค่ะ
3 2
และ วันนี้ค่ะและทั้งหมดนี้
เป็นการขับมอเตอร์ไซค์ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยชิลจังวะ แบบพี่ ดูดิดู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  โอ้โหไม่บิดคงบิดคอบ้า สรุปกูชน กูผิดอีก หาย อ้าวปั๊มแก๊สปั๊มแก๊ส
Fuck a 9 to 5 job. I'm told to enjoy every moment, every hour, every minute. That's what I do on Fridays and Saturdays. Why should I take life so seriously? I just want to do what I like to do. Be a
ไอ้เหี้ยปลาเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ที่ จับไอ้ที่เขาอ่านผมอ่านมานะพี่
เฮ้ยชนนั่นไงไอ้ต้นไทยต้นไทย กูบอกแล้ว
พี่เราไปก่อนพี่เราไปเลย
ฮะ
ไม่ต้องช่วยแล้วพี่
ไม่ได้
บอกได้คำเดียวนะคะว่าเทศกาลวันปีใหม่ของไทยค่ะ ถือว่าเป็นเทศกาล เต็มหูเลยหูเลย
2 1
You can start.
มันเจ็บจุงเบย
But there's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
What the fucking bitch! No! No ดูแพ้ดูแพ้ดูแพ้ ไม่มีเนี่ย
พ่อสิโดดว่าคนนี้
บ่ครับ
คือมาแรงไงราชนี
ไม่เป็นไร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  นั่งก่อน เดี๋ยว
แววแววทหารราบ